โชว์ความสามารถหลาย
สุดตัวพี่น้อง
ขอบคุณครับ
กำลังใจ
กำลังใจจาก
ไป
ขอเสียงปรบมือให้กับลูกหลานตระกูลจิรเวชด้วยค่ะตระกูลนี้ถือว่ามั่งคั่งตระกูลหนึ่งของตำบลบ้านพินและได้สามีต่างชาติเยอะที่สุดมาดามลุงฟ้าการเกษตรค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ น้องไส้หลาฝากกับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูณัฐภูมิหมอลำเสียงวิหกครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณลุงแมนนะครับที่ให้โอกาสบักหลา ได้ขึ้นมาร้องเพลงเทิงเวทีหมอลำขวัญใจแฟนครับ ขอบคุณหลาย ๆ คร
กับอีกหันึ่ง
บ
จังไหนก็เขาว่าจังไหนก็หัวหน้า
ศิลปินมากความสามารถครับผมพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์ซอยสนับสนุนและกับผมจังจีเดินทางไกลนะครับไปหาพี่หาน้องหลายๆหม่องหลายๆบอลกับผลงานในรูปแบบของการแสดงน้องกังฟูนะครับเอ้า
เดี๋ยว
บักละอะไร
มันเทียงโพดว่าเป็นน้องกังฟูตัวจริง
แม่นบ่
น้องกังฟูตัวจริงมันต้องเดาได้
มีเอกลักษณ์สบครับ
เคยถือจอถือจอถือจอจอจอเคยถือจอถือจอถือจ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 อ
ว่า
นี่ยังเป็นกังฟูเสียงมีหัวแท้
แสดงว่าจำได้แค่แน่นอน
เป็นอย่างละพ่อ
เปิดไหมก่อน
เจมส์
จ้าแม่
กูอยากกลับไปเกิดใหม่ฮะ
กระจายกระเป๋าตายที่หลังมือเนี่ย ตั้งว่า
เอานะครับผมให้น้องไส้หลาพักผ่อนนะครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำแน่เด้อนะครับช่วงต่อไปแม่ไม่นอนช่วงต่อไปนี่บ่ธรรมดา ช่วงต่อไปบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ
แบบใดอ่ะ แบบใดแบบใด
ว้ายมือนี้ครับขวัญใจแฟนๆมาทั้งที่เนาะมีน้องกังฟูแล้วมือนี้ยังไม่พอครับขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับต้าวเวฟขวัญใจแฟน
ให้แดนออกไปก่อน
ลูกชายพ่อแม่นพี่น้อง
และขอ ฟังเสียง คนอกหัก ยกมือขึ้นมา นำอยู่นานนั้นมี บ่ ไผอกหักแน่นอถือแฟนขอ อกหักได้ สมลงท้ายดอกหมู่เฮา บ่ต้องไป ซึมเศร้าให้เหงาอยู่ดอกเพียงกาย เต้นนานให้สะใจ ประชดเขา คนใจร้าย
มาลูกมามาลูกมา
สืบสานงานศิลป์กับอีกหนึ่งศิลปินครับผมพ่อลูกคู่ขวัญแมนจักรพันธ์ของต้าวเวฟขวัญใจแฟน
อกหักอย่างนี้ก็รักไม่เป็นหัวใจเสียเส้นบ่ต้องเป็นอย่างไร นวลนางน้ำ